วันนี้จะพาไปกินร้านอาหารสตรีทฟู้ดชื่อดัง ย่านสะพานเจษฎาบดินทร์ ใช้วัตถุดิบระดับภัตตาคารในราคาสบายกระเป๋า ปูคือแบบเต็มปากเต็มคำน้องหอยอะหอยแมงภู่ก็คือใหญ่มากใหญ่ไปไหน สวัสดีค่ะ เนยนะคะจากเพจชาวนนทบุเรี่ยน วันนี้นะคะเนยพาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านต๋องริมทางatนนท์ค่ะสำหรับร้านต๋องริมทางนะคะ ก็คืออยู่เลี่ยงถนนเมืองนนท์เลยก็คือเดินทางมาง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทางร้านมีที่จอดรถให้กว้างมากทุกคนสามารถขับรถมาได้เลยค่ะ ก็สำหรับร้านต๋องริมทางนะคะ เนยอยากทานมานานแล้วก็คือมันเป็นร้านยอดฮิต อีกร้านหนึ่งในเมืองนนท์เลยก็ว่าได้ค่ะ ก็คือร้านเนี้ยเขาจะเด็ดดวงในเรื่องของปูก้อน เนื้อปูเน้นๆฉ่ำๆสดๆ จะเป็นยังไงก็เข้าไปกินกันเลย เย้ ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันภายในร้านแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็ค่อนข้างโปร่งสบายมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเนยอยู่กับพี่ชาตรีนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเนยจะให้พี่ชาตรีนะคะ ช่วยแนะนำเมนูอาหารที่เนยได้จะได้ทานในวันนี้กันนะคะ ค่ะรบกวนพี่ชาตรีค่ะ
ครับผม อันแรกก็จะเป็นต้มแซ่บกระดูกหมูครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
อันที่สองก็จะเป็นมาม่าทะเล
อืมมาม่าทะเลนะคะแล้วอันนี้ล่ะคะ
ครับผม ที่ขาดไม่ได้ตัวนี้ก็คืออาหารแนะนำของร้านครับผมจะเป็นไข่ใช่
อืม recommend เลย
จะเป็นไข่ข้นเนื้อปูก้อนครับผม
อืมค่ะ อ๋อ แล้วอันเนี้ยค่ะพี่
อันนี้จะเป็นเนื้อปลาคังครับผม ผัดฉ่า
ผัดฉ่านะคะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นเมนูต้องลองครับผม
เมนูต้นลองอีกเมนูนึงนะคะอืม
ใช่ครับผม เป็น หมูกรอบคั่วพริกเกลือครับ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะแล้วเมนูสุดท้ายล่ะคะ
ครับ อันนี้ที่ขาดไม่ได้ครับ เป็นโบกรอบ
โบกรอบนะคะ เป็นข้างในเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างอะคะ
ใช่ จะมีเป็นไข่ข้น
ไข่ข้น
ใส่พริกเผาแล้วก็มีหมูกรอบครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ขาดไม่ได้ครับผม
ค่ะ แล้วสำหรับน้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสูตรเด็ดครับผมตัวนี้
สูตรเด็ดเลยของทางร้านเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืมโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเนยขอตัวไปทานนะคะขอบคุณพี่ชาตรีมากๆเลยค่ะ
โอเคครับผมครับ
งั้นเรามาเริ่มกินกันเลย มาเริ่มกันที่เมนู recommend เมนูแรกกันนะคะ ปูก้อนไข่ข้นค่ะ ดีมาก คือมันรสชาติเข้มข้นปูคือแบบเต็มปากเต็มคำไข่ข้นก็คือรสชาติละมุนลิ้นแบบเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆค่ะ เมนูต่อไป หมูกรอบคั่วพริกเกลือคำใหญ่ไปหน่อยขอตัด คือจะมีความเค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆ ก็คือ ดีดีเหมือนกันค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เนยแบบ อยากให้ทุกคนมาลองค่ะ ต่อไปนะคะ มากันที่เมนูนี้ดีกว่าค่ะ มาม่าผัดพริกทะเล อันนี้ก็คือมันจะมีความแบบว่า เข้มข้น มันนิดๆมากันที่เมนูถัดไปกันดีกว่า อันนี้เป็นโบกรอบค่ะ ข้างในจะเป็นหมูกรอบแล้วก็ทำเป็นเหมือนหมูกรอบไข่ข้นแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาค่ะ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันว่าจะเป็นยังไง เนยไม่เคยกินเลยนะแต่กินครั้งแรกเรารู้สึกว่า รักเนยรักเมนูนี้ใส่หมูกรอบจะต้องชอบเมนูนี้แน่นอนค่ะ มากันที่เมนูถัดไปดีกว่า อันนี้เป็น ปลาคังผัดฉ่า หอม เป็นผัดฉ่าที่หอมมาก เครื่องเทศก็คือแบบกลิ่นนี้ตีขึ้นมาเลยค่ะ เนื้อปลาคังก็คือแน่นๆ เด้งๆ ต่อไปเมนูสุดท้ายนะคะ ก็คือ ซี่โครงหมูเน้นๆ แน่นๆ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ทานคู่กับน้ำซุปเป็นอะไรที่แบบ โอ้ละลาย เป็นอีกเมนูที่เนย recommend ละกันอ่ะใครไม่ recommend เนย recommend ให้มาชิมดูคุ้มมาก ใหญ่มาก ฟินสุดๆ ตอนนี้เนยก็อิ่มมากๆแล้ว คือแบบอร่อยมากๆ เด็ดมากๆ อยากให้เพื่อนๆเพจชาวนนทบุรีได้มาลองกันจริงๆค่ะ และที่สำคัญคือมันเดินทางมาง่ายมากๆ อยู่ติดถนนเลี่ยงเมืองนนท์เลย ก็เดี๋ยวเนยจะแปะแมปไว้ให้นะคะสำหรับการเดินทางค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับร้าน ต๋องริมทางatนนท์นะคะ ที่ให้เราได้มาถ่ายทำในวันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้เนยขอฝากเพื่อนๆไว้เล็กน้อยนะคะ ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ เพจของเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย